หลังจากที่สักการะ เจ้าพ่อเมงรายเที่ยวที่เชียงราย เที่ยววัดร่องขุ่น ของอาจารย์เฉลิมชัย แล้วก็ วัดห้วยปลากั้ง ของพระอาจารย์พบโชคเสร็จแล้ว ผมก็ได้ออกเดินทางต่อไปยัง ด่านแม่สายครับ เพื่อที่จะ เที่ยววัดพระธาตุดอยเวา แล้วก็สถานที่แถวๆนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้ในคลิปเลยครับผม บรรยากาศการขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ตัวเมืองแม่สายนะครับ อันนี้จากวัด ที่ผมเที่ยวครั้งที่แล้วนะ แล้วก็ วันเดียวกันก็พอเที่ยววัดเสร็จก็ขี่รถมา แม่สาย ไหนๆก็มาถึงเชียงรายแล้วก็เลยอยากมาแบบประมาณว่า จุดสุดยอด เหนือสุดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยระยะทางมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ชั่วโมงนิดๆก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเรื่อยๆ ถือว่ามาท่องเที่ยวด้วยครับ สบายๆ บรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส รถลาก็ไม่ค่อยเยอะ ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ ช่วงที่ผมมา น่าจะเดือนพฤศจิกาหรือธันวาไม่แน่ใจ ด้านหน้าก็เป็นรถจากเชียงตุงมั้ง เพราะว่ามันอยู่ติดเชียงราย อยู่ติดแม่สาย ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศการขี่มอเตอร์ไซค์เข้าตัวเมืองเชียงรายนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เข้าไปตัวเมืองแม่สายครับ ก็อย่างที่บอกอะถนนหนทางดีครับผม เส้นทาง4เลน ตีซะ3เลนอะเลนซ้ายสุดก็เผื่อรถจอดแล้วก็เผื่อมอไซค์เผื่อจักรยาน ถนนหนทางดีครับ ถือว่าดีมากๆอะ แม่สายก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะ สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ด้วยความที่ มันเป็นเมืองหน้าด่านอะเป็นเมืองติด กับพม่าติดทางรัฐเชียงตุงของพม่านะครับ เศรษฐกิจมันก็ถือว่าดี เศรษฐกิจถือว่าดี บวกกับ ขุนเขาเยอะ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะ สถานที่สวยๆ ผมมาที่นี่2รอบแล้ว ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมครับ หลังคาสีฟ้าๆด้านหน้าที่มองเห็นนั่นแหละครับ เป็น หลังคาตรงด่านแม่สายที่จะออกไปทางเชียงตุง ใครจะไปเชียงตุงก็ต้องออกตรงนี้ครับ
100 เมตร ขับต่อไปยังถนนหมายเลข
ตรงนี้หาที่จอดรถเพื่อที่จะถ่ายคู่กับประตูด่าน แม่สายสักนิดหนึ่งครับผม โทรศัพท์ร่วง <laughs> โทรศัพท์ไม่รักดีร่วงเฉยเลย หาที่จอดถ่ายรูปหน่อยครับผม ไหนๆก็มาถึงนี่ละเหนือสุดยอดในสยาม กับด่านแม่สายเชียงรายครับ หลังจากที่จอดถ่ายรูปกับซุ้มประตูด่านแม่สายเสร็จ ผมก็ได้ search หาที่เที่ยวนะครับ ตรงนั้นเห็นว่ามีสะพานกระจก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายลมจอยแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ของวัดแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดดอยเวาวัดพระธาตุดอยเวานะ
11
แต่ว่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
พอผม search
11 แล้วเลี้ยวซ้าย
หาเส้นทางไปมันให้ GPS อ่ะมันให้วิ่งไปผ่านตรงตลาดสายลมจอยนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ข้างหน้านี่ก็คือเป็นตลาดสายลมจอย มันให้วิ่งเลาะเข้าตลาด ตอนแรกผมก็ไม่กล้าเข้านะ มันเป็นเส้นทางแคบๆอ่ะที่ว่าเป็นถนนคนเดินเข้าไปซื้อของอ่ะ พอดีมันมีพี่วินมอไซค์อยู่คันหนึ่งเข้าไป นี่คันนี้แหละ ผมก็เลยตามแกอย่างเดียวเลย เลาะ เส้นเข้าตลาดแคบๆไปทะลุออกเส้นทางเข้าวัดเส้นถนนใหญ่นะครับ รอดตัวหน่อย ช่วงนี้ก็เชิญชมวิถีชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นแบบยาวๆเลยครับ ผมจะไม่ขอบรรยาย บรรยายไม่ค่อยเก่งด้วย ไม่รู้จะพูดอะไร ชมอย่างเดียวได้เลยครับผม
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย อีก100 เมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้ววิ่งตรงต่อไป วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
พอถึงข้างหน้านี้มันจะมีทางให้เลี้ยวลงด้านซ้ายนะครับ GPS ให้เลี้ยวลงตรงช่องซ้ายตรงนี้เพื่อที่จะหาที่จอดรถ แต่เราไม่ต้องนะ เราขึ้นไปด้านบนเลยครับ ด้านบนก็มีที่จอด ตะกี้เจ้าหน้าที่เขา แจ้งว่าให้วิ่งขึ้นไปที่ด้านบนได้เลยครับ เราก็ วิ่งเลาะกำแพงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถนนขึ้นลงทางเดียวนะครับผม เป็นทางขึ้นเขา แต่มันก็ไม่ได้ชันมาก อย่างภาพที่เห็นน่ะ วิ่งขึ้นได้แบบสบายๆ ด้านบนมีที่จอดเยอะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งไปบนถนนทางขวา
เจ้าหน้าที่เขาแจ้งให้ไปจอดด้านหน้าครับ ซึ่ง รถมอเตอร์ไซค์มันจะมีที่จอดอยู่ริมกำแพงด้านหน้าขวามือ หรือไม่ก็อีกที่หนึ่งก็เป็นใต้สะพานกระจกครับ ต้องวิ่งเลยไปอีกนิดหน่อย เนี่ยตรงที่เห็นเนี่ยครับ เป็นสถานที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
หมายของคุณอยู่ทางขวา
มอไซค์คันผม ADV มันค่อนข้างใหญ่หน่อยครับ มันก็เลย หาที่จอดยากหน่อย เพราะว่าเขาตีเส้นแบบ แคบๆนะ ถ้าเกิดว่าจะจอดตรงนี้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยง ถ้าเกิดมีการแบบสะกิดนิดสะกิดหน่อยอะไรเงี้ย ที่มันแคบครับผม หรือไม่ถ้าเราไม่อยากจอดตรงนี้ก็สามารถที่ไปจอดใต้สะพานได้ ก็ถึงแล้วครับ วัดพระธาตุดอยเวา วัดที่อยู่เหนือสุดยอดในสยาม คืออยู่แม่สายนะครับ วัดที่ได้ชื่อว่ามีกระจกเหนือสุดในสยาม แต่ว่าผมยังไม่ได้เดินไปดูนะ ตอนนี้ยังอยู่ด้านนอกอยู่ครับ เดี๋ยวสักพักจะเดินเข้าไปดู บรรยากาศภายในบริเวณวัดก็จะประมาณนี้นะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร มีทั้งชาวพม่าชาวไทยนะ วันนั้นนักท่องเที่ยวเยอะก็ สมควรครับ เราต้องไปซื้อตั๋วก่อน ซื้อบัตรก่อน แล้วก็เดินขึ้นไปตรงบันไดขวามือเนี่ยครับผม เพื่อที่จะไปชม กระจก
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วยนะครับผม นะครับ
ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นไปชมสกายวอล์กนะครับ เมื่อเราซื้อตั๋วเจ้าหน้าที่เขาจะให้ถุงเท้า ให้เราเอามาสวมครอบอีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่จะเดินไปที่กระจก เราก็ขึ้นไปใส่ด้านบนครับ ข้างในมันจะมีเก้าอี้ที่นั่งให้
และเครื่องดื่มนะครับสั่งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเราก็มานั่งทานนะครับ
เราสามารถที่จะเอาถุงครอบรองเท้ามาสวม ได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีม้านั่งให้นั่งแบบสบายๆ ไม่ปวดหลังด้วย
รออย่างรอรถบัสไง โอ้ย เลยค่ะ กินน้ำมั้ย
และแล้ว หลังจากออกจากอาคารมาเราก็จะมาถึงในส่วนของสกายวอล์คครับ เป็นสะพานกระจก ซึ่งบนนี้เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบชัดเลยครับผม อารมณ์ตอนที่เดินบนสกายวอล์กหรือว่าเดินบนสะพานกระจก ก็ความรู้สึกไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเคยขึ้นหลายที่แล้วอะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองลงไปข้างล่างมันก็จะอาจจะแอบเสียวๆนิดๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกระจกมองลงไปแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันลึก แต่ด้านบนด้วยความที่เรามองไปข้างนอกนี่มันจะเห็นวิวแบบสวยๆ ตรงนี้เราสามารถมองไปถึงฝั่งพม่าเลยนะครับผม สวยสดงดงาม อย่างที่เห็นนี่แหละ มองวิวได้แบบ 180 องศาเกิน 180 ด้วยนะ เกือบ 360 เลยอะแต่ว่าด้วยความที่มันติด อาคารพระอุโบสถมันบังเจดีย์มันบังมันก็เลย ไม่ถึงกับมองได้รอบทิศ แต่ก็มองเห็นเยอะครับ
哎，他说啊，我一点不怕哦。妈好咋洗头发呀？头发啊？哦，这谢谢谢谢。
เสียงพูดคุยไม่แน่ใจว่าเป็นพม่าหรือจีนนะ พอดีผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ด้วย ส่วนด้านตรงกลางระหว่างสะพานก็จะมีพระเจดีย์ให้ บูชานะครับ เดินมาถึงจุดนี้ก็มีพระเจดีย์อย่างที่เห็นนี่แหละ ก็มีตู้ตั้งบริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดครับ
มุ่งหน้าไปตะวันตกเฉียงใต้ แล้วเลี้ยวซ้าย
ท่านใดที่ขึ้นสกายวอล์กเสร็จแล้วอยากจะมัดมือมัดด้ายสายสิญจน์ผูกข้อไม้ข้อมือก็เชิญเลยนะครับ เป็นด้ายสายสิญจน์ของบัวพ่อถูกมัดแล้วชุบโตชุบใจนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข 1
ใต้สะพานขวามือตรงนี้เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมที่เห็นตามภาพเนี้ย ถ้าด้านหน้าเต็มก็สามารถมาจอดตรงนี้ได้ครับ หลังจากที่ผมเที่ยว วัดพระธาตุดอยเวาเสร็จ จุดมุ่งหมายต่อไปของผมก็จะเป็นที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับผม ซึ่งใช้ระยะเวลาจากที่นี่ไปไม่ไกลเท่าไหร่ ไปดูสภาพถ้ำที่น้องๆ 13 หมูป่าติดตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทาง เชิญติดตามรับชม ต่อไปครับ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข 1 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1
ขาลงจากวัดพระธาตุดอยเวา รถมันก็ค่อนข้างติดนิดหนึ่งครับ เพราะว่าบางทีมันมีรถสองแถวที่รับ ผู้โดยสารขึ้นไปชมด้านบนแล้วก็ลงมา แล้วก็รถที่ส่วนบุคคลนะที่ต้องการออกไปด้วย มันก็เลยวุ่นวายนิดนึง
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1
หลังจากหันหน้าเลี้ยวรถกลับได้ ผมก็มุ่งหน้าออกเดินทางไปยัง ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ ขอจบคลิปเที่ยวแม่สายกับ วัดพระธาตุดอยเวาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ทริปหน้าเจอกันที่ถ้ำขุนน้ำนางนอน ไปดูภายในถ้ำไปดู บรรยากาศ ไปดูสิ่งต่างๆ สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ หลังจากที่น้องๆหมูป่าติดถ้ำว่ามีอะไรบ้างครับ